ค่ะคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ก็จะสาธิตวิธีการถากักลายกาเทอร์นะคะกาเทอร์สติดกาเทอร์สติดก็คือการนิดเอฟวีโรก็คือนิดทุกแถวนะคะถ้าเจอในแพทเทิร์นนะคะนิดทุกแถวมันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้เป็นร่องๆด้านขว่างี้นะคะเป็นร่องๆ เอเวอร์ดก็คือนิดทุกแถวแล้วก็นิดไปนะคะนิดก็ทาได้ไหมคะแทงลงค่ะแทงลงก็เกี่ยวขึ้นกเกี่ยวขึ้นก็น่าจะทําได้แล้วนะคะนิดอันนี้ก็ขอทําเร็วหน่อยกยขึ้นเดู๋จากคลิปแรกก็จะทําเป็นแล้วนิดนะคะ ลายนี้จะง่ายแล้วก็สะดวกมากเลยไม่ต้องเพลอนิดทุกแถวเลยก็คือแทงลงแังลงทุกแถวแทงลงเกี่ยวขึ้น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 อาจจะเร็วไปนะคะแต่ว่าคิดว่าแกรที่ดูคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะทำนิดเป็นแล้วนะคะที่ดูวิธีการถักนิด จากคลิปแรกๆนะคะเห็นไหมคะมันก็จะเป็นร่องๆนี้ร่องตามขวางร่องขวางซึ่งจะต่างจากลิบลิบจะเป็นร่องตามแนวตั้งมร่องขวางจะเรียกการเตอร์สตินะคะนี่ทุกแถวเอาอีกทีนึงนิดนิดขึ้น แทงลงเกี่ยวขึ้นแทงลงเกี่ยวขึ้นถอดออกแทงลงเกี่ยวขึ้นถอดออกจากม่แมนี่นะคะจัาแม่นี่คือการ์เทอร์การ์เทอร์สติช